สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์แยกนี้มุมนี้กบ เริ่มปลาตะเพียนไปเลยครับพูน ซื้อปลาตะเพียนมาร้อยหนึ่งโอ้ย เพิ่นเอกเทศของเพิ่น พูนเป็นคือปลาอันเอียงก็ ปลาไอ ปลาขอนนะปลาที่เพิ่นไอ ไอ้นี่กันนะ เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก็ ปลาโฮมปลาโฮมกันนะ ร้อยโต บ่เคยไปกินอาหารครับผมบ่เคยเห็นเลย จนลืมแล้วว่าเอาปลาตะเพียนมาปล่อยร้อยหนึ่งพูน ใหญ่กว่าปลาซิวเขาหน่อยหนึ่ง เอามาพร้อมพร้อมปลานิ่นครับผม พูนยุบยับยุบยับอยู่พูน เมื่อวานมาย่างตัดหญ้าหมองนี้ ตัดหญ้าไปอ้าว อยู่กันเป็นฝูงเลยตัวนี้ปลาตะเพียนนี่นี่นี่แม่นนี่ก็แม่น คือบ่เคยขึ้นไปผุนเลย บ่เคยไปมุมนั่นเลย มันอยู่กลุ่มของเพิ่นครับ พุ่นเหลี่ยมๆพุ่น ปลาตะเพียนปลาหรือว่าปลาปากหรือว่าปลาขาวนี่แหละครับผม อยู่มุมนี้ตลอดเลยแต่มุมนี้น้ำมันเย็น สิประมาณว่ามัก สิมักน้ำเย็นแน่ละมั้ง มุมนี้น้ำเย็นน้ำลึกแน่แล้วก็ เป็นมุมน้ำเย็นมุมนี้ เอานี่ก็ผักกระแยงตัวนี่ <coughs> อ้าวกอผักกระแยงตัวนี้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่มุมนี้ มีผักกระแยงได้พอได้ใส่ต้มอยู่ตัวนี้ กินหลายขึ้นอยู่ครับประชากรกบ เลยพามาเบิ่งอัน แต่ว่าก็บ่อยากไปรบกวนไก่เพิ่นดอกพูน กลุ่มปลาตะเพียนครับผมพูน หรือว่าปลาปาก หรือว่าปลาขาวเนาะ หมู่บ้านย่างๆไปอ้าว เพิ่น หากินโดยธรรมชาติก็เลยบ่ค่อยใหญ่ปานใด ปลานิ่นปลาดุก หรือว่ากบหรือว่าปลาอย่างอื่นนี่ใหญ่เบิดแล้ว ปลาตะเพียน บ่ใหญ่ครับผมเพิ่นบ่ไปกินอาหาร กินแบบธรรมชาติ พุ่นอยู่พุ่นแห้งหลายบัดนี้ โอ้เพิ่นมักอยู่น้ำใสๆเนาะ ชอบน้ำใสๆแล้วก็ น้ำเย็นด้วย มุมนี่มันน้ำใส มุมทางนั้นมัน อนอัวกันแน่น้ำขุ่นแน่หยังแน่นะครับผม อืม ก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับ ศึกษาและคำนวณด้วยตัวเอง